อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूह है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเที่ยวปากีสถานในช่วงซัมเมอร์นะคะ สามารถติดต่อไปที่พี่ปลาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะหน้า Facebook พี่ลูกปลาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่พี่ลูกปลาเลยนะคะ และนี่เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ปากีสถานนะคะ อยากจะกินข้าวเหนียวนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ1กิโล900 รูปีไม่รวมค่าส่งนะคะ ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอสามารถ add Facebook แล้วก็ทักข้อความมาได้เลยนะคะ สั่งวันนี้มีของแถมด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะสำหรับเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสะใภ้ ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ปากีสถานที่ไหนๆก็ตามแต่ที่ไปเป็นสะใภ้ต่างชาตินะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าไปเป็นสะใภ้ต่างแดนนะคะ แล้ว คิดว่าเขารวย นะคะ ซึ่งไม่แปลกนะคะ หลายๆคนเนี่ยคือประมาณว่าแบบไปเป็นอะไรนะ ได้ผัวฝรั่งไปได้ผัวแขกผัวฝรั่งผัวเมืองนอก คิดว่าเขารวยว่าซั่น หลายๆคนคิดแบบนี้แหละคนทางบ้านเรานะคะ ซึ่งขวัญก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ประมาณว่าคนทางบ้านเนี่ยคือ คิดว่ารวยเนาะกลับไปบ้านทีนึงนี่โอ้ยมากันครึ่งหมู่บ้าน นะมาดูว่าได้อะไรมาให้แม่บ้าง ได้เงินมาให้แม่เท่าไหร่ได้ของอะไรมาให้แม่ คือมาดูกันหมดอะ พอหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 2-3 วันมายืมเงินอะไรอย่างเงี้ย เป็นได้พี่น้องคนบ้านเฮานั่น ซึ่งขวัญก็บ่ได้คิดว่าสิเอาเขาเจ้ามาเว้าดอก แต่คือมันก็เกินไปเนาะเกินไปอีหลีเดะมันเป็นอิหยังที่แบบว่า บ่น่าสิเฮ็ดน่ะนะหมู่เจ้าก็อย่าสะคิดหลายนะคะว่าคนที่มาเป็นสะใภ้ต่างแดนนี่ ได้ผัวฝรั่งนี่ เขาสิรวยเบิดทุกคนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเฮ็ดงานหัวปักหัวปำนะคะเฮ็ดงานแทบตายกว่าสิได้เงินก้อนหนึ่งกลับบ้านกว่าสิได้เงินกลับบ้านไปเฮ็ดอันเรือนให้แม่ผัวนั่นน่ะเขาบ่ได้ให้เราขนาดนั้นนะคะ เขาก็ให้เขาดูแลเราอยู่ แต่ว่าคันสิให้เขาแบบดูแลครอบครัวเราเบิดซุคนในครอบครัวน่ะมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่ส่งให้ทางบ้าน เงินที่ให้พ่อให้แม่ก็เจ้าของนี่ล่ะหาเองนะคะเจ้าของนี่ล่ะหาเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเวลาสะใภ้ต่างแดนเนี่ยกลับบ้านนะคะหมู่เจ้าก็อย่าสามมาขอหลายหมู่เจ้าก็อย่าสามให้มาเลี้ยงหลายหมู่เจ้าก็อย่าสามมายืมเงินนั่นแหมเรื่องของเรื่องนะคะ ซึ่ง มันก็นะ คนทางบ้านเราขวัญเข้าใจนะว่า เขาก็อาจจะคิดว่าเรามาอยู่ที่เนี่ย อาจจะคิดว่าเรารวย คิดว่าเราได้ผัวรวยถึงได้มาอยู่ต่างแดนถึงได้มาอยู่ต่างประเทศ โอ๊ยพี่น้องคนอยู่ไสมันก็บ่ได้ต่างกันจากบ้านเราก็คือจั่งคนฝรั่งไปได้เมียบ้านเราคนฝรั่งไปได้ผัวบ้านเรานั่นล่ะ กว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละบาทเขาทำงานแทบตายนะคะเขาก็เฮ็ดงานงกๆคือเรานี่ล่ะบ่ได้เป็นผัวเศรษฐีบ่ได้เป็นเมียเศรษฐีนะคะคันได้แบบผัวเศรษฐีไปเลยนั่นเขาแบบมั่งมีมาแต่ก่อนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะมันก็น้อยน้อยนะคะมันบ่ได้เป็นซุคนนะคะมันแค่แบบประมาณ1ใน100ที่เจอแบบนั้นนะคะ2ในพัน3ในพันจั่งซี้10ในพันนะคะมันบ่แม่นว่าไผสิพ้อซุคนนะคะ คันพ้อก็บุญของเขานะคะซึ่งเราก็อยากพ้อแบบนั้นแต่เฮ็ดจั่งใดได้อันนี้มันก็คือบุญของเรามีแค่นี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างอัลเลาะห์กำหนดมาแล้วว่าเราจะได้เจอแค่นี้นะคะซึ่งแค่นี้ก็คือภูมิใจดีใจ ไม่ต้องรวยจนแบบว่า คือ ทำอะไรไม่ถูกอะรวยมากก็ไม่ดีจนหลายก็บ่ดีบ่มีสิกินก็บ่ไหวเอาพอดีพอดีนี่ล่ะพออยู่พอกินพอมีพอใช้นะคะเอาพอบ่ให้เจ้าของอึดอยากอยากได้หยังก็ได้นี่ล่ะพอแล้วนะคะพอใจในสิ่งที่ตนเองมีน่ะดีแล้วนะคะ แล้วหมู่เจ้านะคะ <chuckles> หมู่เจ้าน่ะก็อย่าสะคิดหลายนะคะว่า มาเป็นสะใภ้เมืองนอกนี่สิรวยซุคนนะคะมันก็บ่ได้รวยซุคนคนที่เขารวยอีหลีเขาก็บ่ได้มาอวดคนที่เขารวยอีหลีเขาก็บ่ได้มาเลี้ยงหมู่เจ้าดอกค่ะ หมู่เจ้าก็อย่าสะแบบว่าไปขอเขาหลายนะคะมันก็มันบ่คือนะคะคันไปแบบว่ายินดีได้มาบงมาบ้านมันจั่งซั้นก็ แม่นอยู่แต่ว่าคันสิไปแบบว่าไปแล้วก็ไปขอกินขอนั่นขอนี่มันก็บ่ไหวนะคะสิให้เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านนั่นผู้เดียวก็ตายพู้นตั่ว บ่แม่นเศรษฐีพอสิแบบว่าเลี้ยงคน300-400คน500คนได้เทื่อเดียวเดะ หมู่บ้านหนึ่งก็บ่แม่นน้อยๆอะจัก100หลังคาเรือนเรือนหนึ่งก็3-4คนโอ๊ยบ่ไหวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้มันคือเรื่องจริงนะคะที่แบบว่าสะใภ้ ที่ได้ผัวฝรั่งนี่พ้อนะคะเวลากลับบ้านขวัญก็เป็นคนหนึ่งแหละนะคะที่แบบว่า เมือบ้านแล้วเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ พาพ่อพาแม่พาน้องไปซื้อของอยู่ตลาดขนกลับมาไทบ้านหลั่งมาพี่น้อง <laughs> ไทบ้านหลั่งมาเบิ่งว่าซื้อหยังมาแหน่เจ้าว่าจั่งใดคันเมียบ้านยามใดข้อยคิดยากโลดพี่น้อง <laughs> ข้อยสิไปลี้อยู่ไสนะคะมันลี้บ่ได้นะคะซึ่งหมู่เจ้าก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการที่เขามาอยู่เมืองนอกบ่แม่นว่าเขาสิรวยซุคนนะคะ นะพี่น้องจ๋า คือมันก็ต้องเข้าใจเนาะเข้าใจเลยแหละว่าคนที่มาอยู่ต่างแดนนะที่มาแต่งงานกับคนต่างชาติอะคือเอา 90% แหละทำงานน่ะ ต้องทำงานนะคะถึงจะมีเงิน ไม่ใช่ว่าแบบนั่งรอแต่สามีสามีหาให้อย่างเงี้ยจริงแหละเขาต้องรับผิดชอบเราเขาให้เราอยู่แล้วในส่วนที่เขาต้องให้แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจะต้องหาเองเด้อพี่น้องให้เงินพ่อเงินแม่ส่งให้ทางบ้านต้องหาเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิให้สามีมาให้เราตลอดมันก็เป็นไปบ่ได้ใช่เขาดูแลเราดีอยู่แล้วเขาให้เราอยู่แล้วเขาให้เราแล้วส่วนหนึ่งเราจะแบ่งให้พ่อแม่ก็ไม่เป็นไรแต่คือแบบบางทีอะเราก็เกรงใจเขาสงสารเขาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเขาใจเราเด้อพี่น้องเด้อใจเขาใจเรานะคะแทนที่ว่า โดนๆได้กลับบ้านเทื่อเอาข้าวเอาของมาต้อนพี่น้อง เออเอามาต้อนโลดนะคะมันจั่งแม่นแนวสิให้ผู้เดียวเลี้ยงคน10คนมันก็บ่ไหว คันคน10คนเลี้ยงคนผู้เดียวนั้นโอ๊ยเหลือนะคะพี่น้องได้แบ่งพี่แบ่งน้องนะคะเออเพราะฉะนั้นนี่มันก็ต้องเข้าใจเนาะ การที่มาอยู่นี่ก็บ่แม่นว่าสิสำบายซุคนนะคะคันยังยกตัวอย่างจั่งขวัญนี่ก็สำบายอยู่นะคะสำบายอยู่แต่ว่าคันสิกลับบ้านแล้วสิให้แบบให้เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านนี่ก็บ่ไหวคือกันนะคะเออบ่แม่นว่าเราขี้เหนียวบ่แม่นว่าเราขี้ถี่บ่แม่นว่าเราบ่อยากให้แต่ว่าคันให้ผู้หนึ่งแล้วผู้ที่สองที่สามที่สี่เอ้ามึงคือบ่ให้กูว่าซั้น เอาอันนี้คือพูดแบบต้องขอโทษด้วยนะคะคือพูดแบบภาษาบ้านๆน่ะเอามึงอันให้แม่อันนี้แหมแล้วมึงคือบ่ให้กูนำแหน่แบ่งมาให้กูนำแหน่ผัดว่าเป็นจั่งซั้นอีหลีเดะพี่น้องมันบ่แม่นว่าแบบ <laughs> ให้ผู้หนึ่งแล้วสิแล้วเดะมันก็มีผู้สองผู้สามผู้สี่ผู้ห้านะคะ ผู้ที่ห้าได้แล้วแล้วอันไปขอมันเถอะแม่มันให้กูแล้วโอ๊ย6 7 8 9 10บ่พอพี่น้องเอาอีหลี แจกแต่พี่น้องแจกแต่คนอื่นครอบครัวเจ้าของบ่เหลือหยังจ้อย เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ <laughs> ซึ่งขวัญก็เจอมาแล้วนะคะกลับบ้านทีนึงนี่ขนของไปเต็มกระเป๋าเออขนของไปเต็มกระเป๋าแล้วแม่ไม่ใช่คนขี้เหนียวอ่ะใครขอก็ให้ใครขอก็ให้ให้น้อยให้เยอะแม่ก็ให้ อีฉันก็ให้นะคะไปๆมาหันมาเบิ่งหน้ากันแม่แม่มานี่แม่ของคือเหลือส่ำนี้จริงๆนะคะคือแบบว่าใครมาก็ให้ใครขอก็ให้เออมันจริงๆแล้วเราไม่ได้ขี้เหนียวหรอกแต่คือแบบบางทีอะ คนที่มาขอก็ต้องเห็นใจคนที่แบบว่าเออคนที่กลับบ้านด้วยนั้นๆเขาจะกลับไปหาพ่อหาแม่เขาทีนึงนะคะเออวันนี้ก็คือขวัญมาเล่าให้ฟังนะคะคือการที่มาเป็นสะใภ้แล้วเนี่ย มันก็เออสะใภ้อะคำว่าสะใภ้เราไม่ได้มาแบบโอ๊ยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่หมู่เจ้าเปลี่ยนความคิดเลยเด้อเปลี่ยนความคิดเด้ออย่าสิคิดว่าสะใภ้ต่างแดนนี่มาแต่งงานกับผัวฝรั่งนี่สิรวยซุคนนะคะเปลี่ยนความคิดหมู่เจ้าทันทีทันใดนะคะมันมีน้อยคนมากที่เขาจะแบบเออขนเงินขนทองกลับบ้านนั่นน่ะบางทีทำมาอยู่ต่างแดนทำงานงกๆกว่าจะได้เงินกลับบ้านแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะคะเข้าใจเขาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแบบ ม่วนๆนะคะมาแบบว่าชิลๆนะพี่น้องเนาะเออมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าหลายๆคนคิดอยู่แล้วแหละคนทางบ้านเราอะคิดอยู่แล้วว่ามาเป็นสะใภ้ต่างแดนมาได้ผัวฝรั่งนี่ต้องแบบต้องรวยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาคิดอยู่แล้วก็ขวัญก็มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะว่าโอ๊ยเนาะมันเป็นยังไงนะคะซึ่งก็ต้องให้เข้าใจเนาะเออการที่เรามาอยู่แบบนี้เราไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยเนาะไม่ใช่ว่าจะไม่ปากกัดตีนถีบแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่คือแบบว่าเออก็ต้องทำมาหากินนะคะกว่าจะได้เงินนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็มาแบบชิลๆมาแบบ <laughs> เออสัพเพเหระหรือเปล่านะคะก็นะถ้าใครเข้ามาฟังคลิปวิดีโอของจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอถ้าใครอยากจะสอบถามมาส่วนตัวนะคะก็สามารถ ทัก Facebook มาได้นะคะลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ add Facebook มาแล้วก็ส่งข้อความมาสอบถามได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังจนจบนะคะเป็นคลิปวิดีโอที่ตลกนะตลกละแหละนะที่ขวัญมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะสำหรับคลิปวันนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ